ลูกนกขาถ่างเกิดจากอะไร หนึ่ง จากขี้เลื่อยรองรังครับ ถ้ามันสูงเกินไปนกมันไม่มีตัวยึดเกาะ หรือถ้ามันบางเกินไปเนี่ยแรงยึดเกาะมันไม่มี มันลื่นแล้วมันขามันเนี่ยมันจะฉีกออกไปเงี้ย ปริมาณขี้เลื่อยรองรังอ่ะสำคัญ จะต้องแบบให้อยู่ในอัตราส่วนแบบสักประมาณประมาณครึ่งข้อนิ้วอ่ะประมาณเนี้ยสองนะฮะ ตอนที่คุณเอาไข่มาฟักแล้วได้ลูกนกมาเนี่ย เวลาป้อนลูกนกเนี่ยผมแนะนำให้บล็อกม้วนทิชชู่ฮะ หรือว่าหาผ้าเนี่ยแล้วก็ทำให้มันเป็นบล็อกไม่ให้ขามันถ่าง อันเนี้ยแค่นี้คุณก็แก้ปัญหาสำหรับลูกนกขาถ่างได้แล้ว ถ้าลูกนกขาถ่างแล้วมาเจอทำยังไง ถ้ามันไม่โตเกินไปโอกาสที่จะกลับมาเนี่ยก็มี คือผมแนะนำเอาเป็นเป็นเส้นลวดที่เอาไว้แบบดัดต้นไม้ที่มันเล็กๆ บางๆนะที่มันไม่แข็งเกินไปครับ เอาเส้นลวดนั้นนะพันขาข้างหนึ่งไว้เพื่อยึดไว้ แล้วก็เกี่ยวกับขาข้างหนึ่ง หรือบางท่านผมก็จะเห็นเอาตัวยางนี่ครับมาผูกใส่กัน อันนี้แล้วแต่เทคนิคคุณ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงลองปรึกษาหมอที่พนาลัยดูครับง่ายๆเลย นี่แหละครับคือสาเหตุหลักๆที่ทำให้ลูกนกขาถ่างครับ แก้ปัญหาระบบย่อยผิดปกติ เพิ่มการดูดซึมสารอาหารต้องกอนูราเอนไซม์